They know that I need the right electricity to move my disco feet.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาศึกษาเกี่ยวกับประวัติของวัดหนองหอยนะคะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูสำรวจรอบๆวัดหนองหอยนะคะ แล้วเราก็จะมาเล่าประวัติวัดหนองหอยให้ฟังกันนะคะ ติดตามชมกันได้เลยค่ะ
You know that old place near the railway where we used to tag our names to belong somewhere. You know that old grove where we stood in.
วัดหนองหอยเป็นวัดเก่าสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ ห้า ประมาณปีพศ สองพันสี่ร้อยสิบหก เดิมชื่อวัดน้อยตั้งอยู่ที่บ้านห้วย หมู่ที่ สี่ ตำบลเขาแร้ง อยู่ใกล้กับวัดโสดาประดิษฐาราม สมัยนั้นหลวงปู่งามเป็นเจ้าอาวาส ท่านเห็นว่าอยู่ใกล้กับวัดโสดาประดิษฐารามมาก และมีโยมผู้ศรัทธาถวายที่ดินบริเวณหมู่บ้านหนองหอยให้ ท่านจึงเริ่มสร้างวัดขึ้นที่หมู่บ้านหนองหอยค่ะ
ค่ะ เนื่องจากวัดหนองหอยก่อตั้งในหมู่บ้านหนองหอยจึงเรียกว่าวัดหนองหอยค่ะ และปัจจุบันพระ
ค่ะ พระที่ปกครองในปัจจุบันนะคะ นั่นก็คือพระเดชพระคุณพระราชวันพาจารย์ค่ะ
ค่ะ และได้มีการปิดทองฝังลูกนิมิตเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ค่ะ
วัดหนองหอยพระอาราราม เป็นวัดที่เป็นวัดในพระพุทธศาสนาสังกัดมหานิกาย ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาแล้ง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ตั้งอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปี เป็นวัดที่เก่าแก่และเป็นศูนย์กลางของจังหวัดคนราชบุรี
สี่สิบสาม หมู่สอง ตำบลเขาแหลง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ประเภทพระอารามหลวง นิกายเถรวาท สังกัดคณะสงฆ์ภาคสิบห้า เจ้าเจ้าอาวาสนะคะ พระราชวรพาจารย์ กิจกรรม ศาสนสถานในพระพุทธศาสนาที่มีกิจกรรมเชิงพุทธตลอดปี
ค่ะป้าคะวัดนี้ก่อตั้งใครเป็นคนสร้างอะคะ
อืม
ใครเป็นคน
อดีตเจ้าวาดอาจารย์สมปองสร้าง
อ๋อเราสร้างมานานเท่าไหร่แล้วอะคะ
อ่า อ๋อนะมานานก็ประมาณยี่สิบ ประมาณยี่สิบปี
อ๋อค่ะ
อืม
เราป้าอยู่นี่มานานยังอะคะ
อยู่นี่ก็เกือบสิบปีละ
อ๋อ
พระมหามุนีนะคะ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อใหญ่ค่ะ หน้ากว้างนะคะแปดวาเก้านิ้วสูง สามสิบ เมตรค่ะ ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง ยี่สิบ ล้านบาท เริ่มสร้างตั้งแต่พศ สองห้าสามห้า นะคะ เสร็จสิ้นในพศ สองห้าสามแปด ค่ะ สร้างในภูเขานะคะ ชื่อว่าเขาน้อยสัพพยาค่ะ
หลังจากที่สร้างเสร็จนะคะ ชาวบ้านก็จะเรียกว่าเขาพระใหญ่ค่ะเอ่อภายใต้ฐานที่ประดิษฐานเนี่ยก็จะเป็นพระวิหารนะคะ ซึ่งภายในพระวิหารเนี่ยก็จะมีรูปหล่อ องค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะ แล้วก็จะมีภาพเขียนสีน้ำมันที่เป็นรูปเทพเจ้าต่างๆนั่นเองค่ะ
They know that I need the right electricity to move my disco feet. They know that I need a rhythm of ecstasy to get the disco feel. Baby, give me the song that keeps rolling all night long until the break of dawn. Baby, give me the one, 'cause we like to get it done before tomorrow comes. So don't act, don't turn back, 'cause we can feel the funky groove. Baby, don't distract, lose contact.
พระเดชพระคุณพระวัน พระราชวัล
ราจารย์ค่ะ และ วัดหนองหอยเนี่ยได้มีการเอ่อพระราชทาน พระสุ ทาน
สวัสดีค่ะ